สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องลุงป้า เอาอาสุขูทุกคนครับ ผมทวีคนเดิมครับพี่น้องพ่อๆกันอยู่ทางวัด พร้อมกับลงตัวเลขของแม่ FC นะครับแม่ FC นครพนม นะครับงวดล่าสุดแตกที่ 7557 ตรงๆเลยพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับเลขของแม่ FC ทางนครพนม มาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องมาด่วนๆรีบลงให้พี่น้องแฟนช่องได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน นะครับพร้อมกับบรรยากาศช่วงเช้า หนาวๆพี่น้อง นั่งตากแดด แอดกันหนาวคักพี่น้องคือในร่มแห้งแห้ง นอนหนาวคักกดตัวยอพี่น้องนอนจะปั๊มน้ำมัน นะครับ เอาสู่เพื่อพี่น้อง FC สุกูทุกคนคือเก่านะครับบ่ท้อบ่ถอยพี่น้องสู่จนฮอดมือตายพุ่นละ นะครับฝากพี่น้องสุกูทุกคนเข้ามาแล้ว ก่อนจะไปเบิ่งเลขของ แม่ FC นะครับนครพนม ฝากพี่น้องไว้น้ำจากคนให้เด้อพี่น้องเด้อจากช่อง ที่น้อยนะครับฝากพี่น้องกดไลค์ ฝากพี่น้องซอยกดแค่ให้ลูกให้หลานน้ำแน่พี่น้อง นะครับ ถ่ายทำคลิปนั่งตากแดดล่ะพี่น้องครับมันหนาวแห้ง นะครับแอดกะเป็นคนขี่หนาวเป็นคน เลียดบ่ใครแลนนะพี่น้องนะครับเลียดบ่ใครแลนดีเส้นเลือดตีบ นะครับเนาะ เอาบอกสุพี่น้องฟัง เอาขอบพระคุณคุณแม่ FC ทางนครพนม หลายๆเด้อนะครับที่ส่งแนวทางมาให้ พี่น้องโศกพี่น้องมานอย่าลืมคุณแม่ FC นครพนมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับซอยคาน้ำมูก ซอยคาน้ำร้อนน้ำชาเหล้าน้ำแน่นะครับทักมาหาแอดได้ท่านพี่น้องอยากซอยคาน้ำร้อนน้ำชาเหล้า นะครับแอดกะที่เป็นสะพานบุญให้กับพี่น้อง FC สุขุสุคน นะครับเพิ่นให้แตกพี่น้อง นะครับที่7557สนองวันที่ผ่านมาได้พี่น้องเด้อ อันนี้คือหลักฐานเก่าพี่น้อง นะครับหลักฐานเก่างวดที่ผ่านมาของ แม่ FC นครพนมพี่น้อง นะครับให้พี่น้องได้ชมน้องกัน นี่คือหลักฐานเก่าของเพิ่นได้อพี่น้องเด้อ นะครับเพิ่นให้6กับ7ตัววิ่งพี่น้องนะครับตัวเน้นก็คือ7เอาจับคู่ นะครับจับคู่ให้ ก็คือ75พี่น้อง เลขออกที่57เด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่คือหลักฐานของเพิ่น นะครับเพิ่นปล่อยต่อหวดเลย นะครับ แอดก็ถือโอกาสรีบลงให้พี่ให้น้องได้ชมนกัน นะครับตั้งแต่เช้าแต่เช้า ในมือวันที่21พี่น้องนะครับ เลขตัวนี้เป็นเลขวันที่30ธันวาคม2566เด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับเลขแนวทางของแม่ FC นครพนม นะครับ หนาวบ่พี่น้อง ทางบ้าน พี่น้อง FC แก้งนั้นมานำเด้อพี่น้องอยู่จังหวัดใด นะครับหนาวบ่ นะครับตอนนี้หนาวบ่ทั้ง ขอนแก่นเลยหนาวพี่น้องลม ขึ้นหนาวคักหนาวเนี่ย ลมแห้งลมจนแกนอูนอนบ่ได้พี่น้องไปหา ดีหมองนอนหมองใดที่บ่มีลมทอ หนาวตอนนี้ยังหนาวอยู่พี่น้อง นะครับ เอา สำหรับแนวทาง นะครับพี่น้อง คอยเบิ่งคอยแง่งด้วยพี่น้องเด้อนะครับ อย่าเฝ้าเลียนหน้าเลียนหลังเขาเบิ่งคลิปบ่โดนพี่น้อง ทำคลิป8 นาที9 นาทีเนี่ยแหละพี่น้องนะครับบ่โดนดอก นะพี่น้องอดทนตาเบิ่งให้มันจบพี่น้องนะครับ แอดกะ พยายามบ่ทำโดนปันใดพี่น้องเนาะ บางคนบางท่านก็ใจฮ้อน อยากเห็นตัวเลขเร็วๆเขาบ่เห็นตัวเลขก็จมก็ให้ก็ฟุดก็ฟาดคอมเมนต์มาในทางที่บ่ดีเสียหายพี่น้อง นะครับ มันได้เห็นอยู่ดอกพี่น้องนะครับจังได้ก็ได้เห็นเพราะว่ามัน8 นาที นะครับมันบ่โดนจักน้อย8 นาทีนี่พี่น้องนะครับสูบยาบ่ทันหมดกอกจ้อย นะครับ8 นาที นะครับเนาะ เอาหลักฐานเก่าเบิ่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับ สำหรับเลขของแม่ FC นครพนมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเพิ่นให้มากก็คือ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้แตกที่ นะครับ7557เด้อพี่น้องนี่คือหลักฐานเก่าของเพิ่น งวดที่ผ่านมา16 ธันวาคม 2566พี่น้องนะครับ แนวทางเพิ่นก็ให้ เข้าที่75เลขออกที่57พี่น้องนะครับเข้าตัวกลับของเพิ่นพี่น้องเนาะถือว่าเฮงถือว่าปังถือว่าเข้าพี่น้องนะครับ บัดนี้มาเบิ่งของใหม่กันบัดนี้พี่น้องของใหม่งวดประจำที่30 ธันวาคม 2566พี่น้อง แม่ FC นครพนมนะครับให้แตก5775สำหรับงวดนี้ให้วิ่งบน วิ่งล่างคือ5กับ4ตัวรองคือ3เด้อพี่น้องเด้อ นะครับแอดก็สิเขียนให้บ่เบิดสุดตัวแน่ เลขพวกที่ว่าเลขติดนะครับเลขหลักร้อยก็บ่ได้เขียนให้เพราะว่ามันเต็มกระดาษนะครับแอดก็สิย่อลงเอาแต่ตัวเน้นๆลงมาให้พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ เอาแต่ตัวเน้นๆนะครับเน้นๆก็คือ35นะครับแล้วก็65แล้วก็64นะครับนี่คือเลข2ตัวนี้3ตัวนี้2ตัวเน้นๆพี่น้องนะครับ35 65 64สำหรับ3ตัวคือ6 4 6 4 8 3 5 8 4 5 8 6 5 8 6 4เด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่ก็เลข3ตัวของเพิ่น สำหรับเลข2ตัวพี่น้อง สำหรับเลข2ตัวเพิ่นให้วิ่ง7รอง9สำหรับล่างเลยพี่น้องเด้อ สำหรับเลขล่างของเพิ่นก็คือ71 74 76 77 78 79พี่น้องนะครับ เพิ่นวงกลม79พร้อมพี่น้อง นะครับนี่คือเลขของแม่ FC นครพนมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เบิ่งชมนำกันแล้วก็พิจารณาเอาพี่น้อง มักคอยจัดขัดคอยผ่าน มักเบิ่งเพื่อความสุขเบิ่งเพื่อความบันเทิงแค่นั้นก็พอพี่น้อง นะครับผมเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้น ว่าสามารถที่จะรับรู้ได้คือกันว่าตัวเลขที่ออกตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องรีบไปจับจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน บ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใด สำหรับแนวทางของแม่ FC นครพนม นะครับลงให้พี่น้องเป็นที่เรียบร้อย สำหรับผู้มักผู้จัด รีบจับจองกันเด้อพี่น้องเด้อสลากกินแบ่งรัฐบาลบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกสิ่งทุกอย่างโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แนวทางเพิ่นข้างบน นะครับ3ตัวตรงๆก็คือ4 6 4พี่น้อง นะครับแล้วก็8 3 5 8 4 5 8 6 5 8 6 4เด้อพี่น้องเด้อ3ตัวตรงพี่น้องเบิ่งมาท่านก็รีบฟังเอาไหมพี่น้องนะครับ3ตัวตรงเพิ่นสำหรับแม่ FC นครพนมสำหรับ2ตัวพี่น้อง2ตัวข้างบน นะครับมีอยู่3ชุด3หางก็คือ35 65 64เด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับข้างล่าง ของเพิ่นก็วิ่งที่7รองที่9นะครับก็คือ71 74 76 77 78 79พี่น้องนะครับนี่คือเลขของแม่ FC นครพนมนะครับถ่ายคลิปแล้วพี่น้องเบิ่งกันอีกรอบหนึ่งก่อนจะจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ นะก่อนจะจบคลิป นะครับให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้อีกรอบหนึ่งนี่คือตัวเลขแนวทาง ของแม่ FC นครพนมพี่น้องล่าสุดแตกที่5775ได้พี่น้องเด้อ ล่าสุดแตกที่7557พี่น้อง นะครับนี่คือหลักฐานเก่าของเพื่อนพี่น้อง นะครับล่าสุดแตกที่7557พี่น้องนะครับแม่ FC นครพนม นะครับงวดนี้สิแตกตัวใด สิมาตัวใดพี่น้อง มาเบิงรอชมนำกันช่วงเวลา4 โมง นะครับวันที่30 ธันวาคมพี่น้องนะครับ เอาเบิ่งหลักฐานเก่ากับหลักฐานใหม่ใส่กันเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะครับนี่พี่น้องแคปหน้าจอไว้ ถ่ายคลิปแล้วนะครับ แอดก็ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุทุกคนเด้อพี่น้องนะครับ อยู่ดีมีแฮงนะครับ สุขๆมันๆใส่กับปีใหม่นะครับงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2566 นี้ ให้มีเฮงให้มีปัง ให้รวยยกช่อง สุขุสุขคนนะครับ ฝากพี่น้องสุขุสุขคนดูแลสุขภาพ ร่างกายตัวเองให้ดีเด้อพี่น้องเด้อหนาวแล้ว ลมหนาวใส่กับปีใหม่พี่น้องนะครับหนาวใส่กับปีใหม่ ลมหนาวมาแล้วพี่น้องเนาะ ทุกปีพี่น้องนะครับก่อนจะเข้าปีใหม่นี่มันจะต้อง มีหนาวแล้วพี่น้องนะครับ เป็นทุกปี นะครับแอดกะ ฝากถึงพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับดูแลตัวเองใส่เสื้อกันหนาวนะพี่น้องนะครับ กินน้ำอุ่น นะครับกันดูดุเพื่อว่าจะไม่ได้เป็นไข้เป็นไอเป็นหวัด นะครับแอดก็นั่งตากแดดทำคลิป ลงคลิปของแม่ FC นครพนมให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมนำกันเป็นที่เรียบร้อย นะครับฝากถึงพี่น้อง FC พิจารณาเอา เงินทองในกระเป๋าของพี่ของน้องสุขุทุกคน บ่มีผู้ใดที่จะเอาไปซื้อได้นอกจากพี่น้องที่ตัดสินใจ ซื้อเองนะครับเนาะ ผมเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้น นะครับ เป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้น นะครับบ่สามารถที่จะรับรู้ได้คือกันว่าตัวเลขในทางจะเข้าจะถูก นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ นะครับขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุทุกคนพี่น้องเงินทองไหลมาเทมานะครับขอปอตุงตุงกินยาบกจกกยาลงผมทวีคนเดิมขออำลาพาจากพี่จากน้อง ขอยุติคลิปของแม่ FC นครพนม นะครับงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ